โดนครับได้แล้วครับอุ้ยมีมาครับปลาหมอ ปลาหมอแบนครับ โดนอีกแล้วครับ โอ้ปลาตะเพียนครับ ก็วันนี้ก็ได้เลิกออกหมายอีกเหมือนเดิมครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างไม่รู้ก็ลองเปิด จี พี เอส แล้วตามมานะครับ ตามมาดูว่า ครับก็เป็นหมายใหม่ครับเป็นหมายใหม่ <laughs> หมายใหม่ตลอด แห้วทุกครั้งที่ไป เหมือนไปอ่อยทิ้งไว้แล้วก็หนีไปหมายอื่นเป็นเรื่องปกติของผมครับ ตรงไหนมีปลาก็ได้ปลาอย่างที่บอกตรงไหนมีปลากินก็ได้ปลา ตรงไหนปลาไม่กินแล้วก็แห้วครับเป็นเรื่องปกติ ก็เดี๋ยวไปลองดูนะครับหมายนี้จะมีปลาหรือเปล่าก็เปิด จี พี เอส แล้วก็วิ่งรถเข้ามา ก็ เดี๋ยวลองตาม ตรงนี้จะเป็น จะเป็นบ่อทรายนะครับเป็น เป็นไม่ใช่บ่อทรายเขาเรียกว่าบ่อขุดขายหน้าดินนะ บ่อขายหน้าดินแต่ผมไม่ได้มาตกที่บ่อนะครับก็ เป็นบ่อใหม่ แต่ผมไปไปคลองครับไปคลอง ส่วนบ่อเราก็ไม่รู้เนาะว่าเขาหวงไม่หวงบาง บางบ่อเขาอาจจะหวงบางบ่อเขาอาจจะไม่หวงครับก็ ก็ส่วนมากผมก็ล้อคลองเลยครับ ล้อคลองไม่มีใครหวงแต่ถ้าเป็นพื้นที่ที่แบบ อะไรนะเขาเรียกว่าที่ พื้นที่ทางเข้าเป็นเป็นที่ของเขาเราก็ก็ควรขอเขาอะไรมาเนี้ย ผมก็มาเรื่อยๆครับตามคลองไปเลย เดี๋ยวลองดูนะครับใกล้ใกล้ ใกล้ถึงหมายที่ผมตั้งไว้ก็อาจให้เพื่อนได้ดู แถวนี้ก็ ถ้าฝนตกนี่ลำบากเลยครับเนี่ย แถเป็นงูเลยแล้วครับ ไปดูกันว่าจะมีไหม มีที่ให้ลงไหม แต่เป็นคลองแน่นอนครับดูตาม จี พี เอส แล้ว เป็นคลองมาแน่นอนอันนี้ก็วิ่งวิ่งมาเรื่อยไม่มีคน ไม่ค่อยมีคนสัญจรครับ เป็นหมายคลองแต่นี่ก็บ่อครับเป็นเป็น บ่อทรายครับบ่อทราย บ่อทรายก็ ไม่รู้ห่วงไม่ห่วง ก็นี่ครับถึงแล้วครับคลองครับเดี๋ยว เดี๋ยวขอหาหมายกันนะครับเนี่ยเป็นคลองที่เรา จะมาหาที่ตกนะครับ นี่ครับเป็นคลองครับคลองเห็น คลองครับ เป็นคลองไม่ได้เป็นคลองครับแต่รกมาก <laughs> เปิดหมายมาเนี่ยรกมากเลย เอาละครับทีนี้จะมีที่ให้ลงไหมครับรกขนาดนี้ โอเคครับเดี๋ยวหาหาจุดก่อนนะครับ หาจุดที่จะลงนั่งตกกันรู้สึกว่ามันจะ รกมากดูครับรก โอเคครับงั้นเดี๋ยวเจอจุดแล้วผมจะถ่ายดูอีกทีนึงครับ สวัสดีครับ พบเจอกัน อีกแล้วครับกับช่องคนบ้าเย่อฟิชชิ่งนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้ออกหมายครับที่ที่เห็นช่วงแรกนะครับทางเข้ามาก็จะเป็นหมายคลองนะครับเป็นผ่านผ่านบ่อ เขาเรียกว่าบ่อหน้าดินเนาะบ่อเขาขายหน้าดิน ก็ผ่านมา ก็ผ่านเข้ามาครับก็มันเป็นเลาะคลองครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศหมายครับ ก็ครับบรรยากาศหมายตอนนี้ก็มาถึงแล้ว ก็มีร่มร่มเป็นร่มอะไรนะเขาเรียกว่าร่ม ร่มต้นยางเนาะต้นยาง ของเขาเขาปลูกไว้ ก็มีร่มหลายต้นก็พาผบมาด้วยวันนี้พาออกมาเที่ยวอยู่บ้านเงาเงา พาออกมาเที่ยว กับผู้จัดการอีก ตัวหนึ่ง นั่งแทะเล็บอยู่ โอเคไม่มาไม่ได้ครับอ้อนขึ้นรถ ก็นี่ครับเป็นหมายหมายจะเถื่อนๆดิบๆหน่อยนึงเพราะว่าเพิ่งมาครั้งแรก มาครั้งแรกไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าไม่รู้ก็หมายก็เป็นคลองครับเป็นคลอง คลองครับก็ดูหมาย ตอนนี้ก็เซต ที่เซตไว้ครับเป็นระยะสี่ห้านะครับสี่ห้าเป็นตกเป็นไม้ตายครับเดี๋ยว ต้องลองดูว่าไม้ตายมันจะ เป็นยังไงมั่งถ้าไม่ก็อาจจะเปรียบเปลี่ยนตามนี้ครับเดี๋ยวดูก่อนครับว่าจะมีปลาเข้าหรือเปล่า เพราะหมายคลองไม่เคยมีใคร มาตกนะครับเท่าที่มองเห็นไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยมีคนมาตกดูครับดูเหยียบย่ำย่ำหญ้าไป ก็ปกติหมายเปิดหมายใหม่มักไม่มีตัวนะก็รอดูครับวันนี้ว่าจะ มีตัวให้เห็นหรือเปล่าครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้อง กันนะครับ ครับไปเลยครับตกปลากันเลย ก็ทางค่อนข้างจะชันครับลึกลงมาก็ ลึกลงมาครับลึกลงมาข้างล่าง พอมาดูครับวันนี้ว่าจะมีตัวให้เห็นหรือเปล่า ไม้แรกกำลังจะลง กำลังจะลงสู่ สู่น้ำ ครับไม้แรกอ้วนๆหน่อย กัดหอยไปในตัวครับ โอเคครับที่เหลือก็ ที่เหลือก็ลุ้นนะครับว่าจะมีตัวปลาหรือเปล่าครับ ก็ เดินไปไม้แรกก็โดนครับกิ่งไผ่ กิ่งไผ่ครับเทียนครับ <laughs> ไม่ไหวนั่ง นั่งจะสองชั่วโมงแล้วก็ยังไม่มีปลา ตอดทุ่นตอดเหยื่อซะแอะเลยครับก็เลย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของกันครับ ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมหมายนี้ก็แห้วครับแห้ว <laughs> เพราะว่าเปิดหมายใหม่ก็เป็นอย่างเงี้ยครับมันจะแห้วหน่อยนึง ก็เดี๋ยวดูเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ครับผม ก็หมายแรกนะครับที่ผ่านมาก็ไม่ <laughs> ไม่ได้ปลาก็แห้ว เดี๋ยวมาเจอกันหมายสองครับตอนนี้ก็คือมาถึงหมายสองละก็คือขี่รถมาเรื่อยๆครับตาม จี พี เอส จี พี เอส พามาก็มาดูเรื่อยๆก็ตอนนี้มาดูประตูน้ำก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับประตูน้ำ เป็นประตูน้ำครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเผื่อใครสนใจเป็นประตูน้ำนะครับคลองประตูน้ำแต่ร่มดีครับแถวนี้ร่มดี ก็เนี่ยครับ มันประตูน้ำครับ ก็มา เป็นประตูน้ำครับประตูน้ำใหญ่ๆเลย ก็สามบาน ก็ข้างล่างก็จะเป็น น้ำน้ำล้นลงไปนะครับเดี๋ยวให้ดู ให้ดูบรรยากาศถ้าไม่ได้ปลาก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแล้วนะครับก็วันนี้ก็ ถ้าเผื่อไม่ได้ปลาก็ตอนนี้ก็ คือมาสอง ก็เรามีโอกาสก็ก็ก็ต้องหาครับขยับขยับขยายหาไปดูนี่ครับ หมายสวยครับเขาเพิ่งทำน่าจะเพิ่งทำตรง เทหินใหม่เพราะว่าหลายที่เขาทำ แต่ก็สวยครับข้างล่างก็สวยครับแต่น้ำมันไหลครับตกชิงหลิว ก็ก็ต้องลองครับ ตอนนี้ ก็ครับข้างล่างก็น้ำไหลลงไปชอบครับผมถ้าปกติผมจะชอบตกข้างล่างแถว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 นู้นครับแต่ว่าน้ำวันนี้น้ำไหลก็เดี๋ยว ลองข้างบนครับน้ำข้างบนน้ำเยอะมาก ก็ข้างบนก็น้ำเยอะมากครับดูครับ ห่างกันเยอะเลยกับข้างล่าง ก็น้ำน่าจะเพิ่งลดนะครับเพราะว่ามอง มองดูแถวนี้ก็ดูเลยครับ ก็คนส่วนมากมาก็จะเป็นอย่างเงี้ยขยะ ก็ขยะครับเมื่อกี้หมายหมายเมื่อกี้ ก็ ผบเขาก็เก็บขยะมาได้ส่วนหนึ่ง ก็หมายนี้ก็คง คงเยอะจัดครับก็คงคงยังไม่ ยังไม่นี่ ก็เก็บของตัวเองครับก็เก็บหนึ่งเก็บของตัวเองแล้วเก็บ ของคนอื่นมาด้วย ก็ตอนนี้ก็ตั้งแล้วครับระยะ ระยะสามหกนะครับก็ลองดูครับว่าจะมีตัวให้เห็นหรือเปล่าหมายที่สองของเรา วันนี้ ก็ย่ำเหมือนเดิมครับหมายย่ำ ก็เดี๋ยวดูครับว่าหมายสองจะเป็นยังไงมั่ง ครับโอเคครับก็มาดูกันหมายสองจะเป็นยังไงมั่ง แต่หมายนี้ผมใช้ระยะสามหกนะครับ ระยะสามหกน้ำจะค่อนข้างไหลผมก็เลยน้ำค่อนข้างไหลนะครับผมก็เลยตกเป็นไม้ตายเหมือนเดิม ก็ลองลองดูครับว่า จะมีตัวให้เห็นหรือเปล่า เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นขนมปังปั่นเหมือนเดิมครับ ขนมปังปั่นมัม ลำขนมปังปั่นปั่นเองครับร้านค้าทั่วไปก็ลอง ประยุกต์ใช้เอา ก็ไม่แน่ใจว่า จะมีตัวเข้าหรือเปล่า ลุ้นกันดูครับหมายสองจะเป็นยังไง จะได้ย้ายถึงสามหมายหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ตอนนี้ก็หมายที่สอง <laughs> ตอนนี้ครับหาตกปลาคือการพักผ่อน หาดูบรรยากาศไปเรื่อยครับ อุปสรรคเยอะครับ หมายนี่อุปสรรคเยอะครับข้างบนก็วัดไม่ได้ หมายแรกยังไม่มีอาการครับเดี๋ยวดูต่อไปครับครับผมหมายนี้ก็ เหมือนเดิมครับไม่สำเร็จครับภารกิจวันนี้ <laughs> ภารกิจวันนี้ไม่สำเร็จหมายสองนะครับ เดี๋ยวย้ายกันครับเพราะว่าน้ำน้ำมันขึ้นเรื่อยครับเขาเขาน่าจะปิดประตูระบายน้ำครับตอนนี้ เขาน่าจะปิดประตูระบายน้ำตอนนี้น้ำขึ้นเรื่อยเลย ก็เลยย้ายกันครับมันเงียบด้วย ปลาไม่กิน โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของเดี๋ยวหาหมายสามต่อไป <laughs> อย่ายอมแพ้ครับอย่ายอมแพ้ตกปลาคือการพักผ่อน โอเคครับ ครับเจอกันหมายหมายที่สาม <laughs> ของวันนี้ก็หมายที่สามนะครับก็เดี๋ยวมาดู วันนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศหมายคลองนะครับก็คลอง คลองเหมือนเดิมเป็นเป็นเป็นอะไรกันแล้วฝายน้ำล้นเนาะ ฝายน้ำล้นเพราะมันไม่มีประตูน้ำเนาะก็เรียกฝายน้ำล้นแหละ ก็ตรงนี้ก็เหมือนจะทำใหม่นะครับก็ขี่ตาม จี พี เอส มาเรื่อย ก็ลองดูครับเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวดูบรรยากาศหมายนะครับก็ครับดูบรรยากาศหมายก็สวยครับ ดูดิว่าวันนี้จะมีตัวให้เห็นหรือเปล่า <laughs> สามหมายครับวันนี้สามหมาย สามหมายแถวนี้ก็จะเป็นคลองครับก็คลองก็กว้างอยู่ครับประมาณสัก ยี่สิบเมตรได้ เพราะเขาทำใหม่ก็เลยตอนนี้น้ำไหลนะครับที่แรกว่าจะไปนั่ง นั่งมุมเนี้ยใกล้ๆตรงเนี้ยแต่มองแล้วมัน มันก็ ล่มพอๆกัน ก็เลยเดี๋ยวลองลองนั่งมุมนี้กันครับ ลองนั่งมุมนี้กัน เมื่อกี้ test test มาก็ได้มาตัวหนึ่งแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวดูกันครับว่าจะมีตัวให้เห็นเพิ่มอีกหรือเปล่าก็ขออนุญาตตั้งกล้องครับ โอเคครับ ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ครับไปหมายไหนก็แห้วหมายนั้นครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าตรงไหนที่มีปลาก็ ไม่มีปลากินเลยครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะน้ำขึ้นหรือว่าเป็นเพราะยังไงไม่รู้ครับ ตอนนี้ไปหมายไหนก็แห้วหมายนั้น โดนครับได้แล้วครับอุ้ยมีมาครับปลาหมอ ปลาหมอแบนครับได้มาตัวแล้วปลาหมอแบน ดีใจได้ปลาหมอแบน โอเคครับ หนึ่งตัวแล้ว ไซส์สวยอยู่ กินลึกเอาเรื่องอยู่ครับ ตามกันต่อเลยครับจะมีตัวที่สองตามมาหรือเปล่า อย่างน้อยมีปลาเป้าหมายแล้วครับปลาหมอแบนมาแล้ว โดนอีกแล้วครับ โอ้ปลาตะเพียนครับ ไปครับปลาตะเพียน ปลาตะเพียนไซส์สวยครับ ได้แล้วครับสองตัวแล้ว ไม่แห้วแล้ว ตั้งเก้าอี้ยากครับ เก้าอี้เก้าอี้ตั้งไม่ยากครับแต่ร่มมันตั้งยากก็เลย ก็เลยขอนั่งแบบนี้แล้วกัน เอาโดนแล้วเนี่ยครับ โอ้ยปลาหมอ มาอีกแล้วครับ หมอแบนครับกิน มันกินแล้วครับแต่ว่าอาการ อาการทุ่นจะดูยากหน่อยครับเพราะว่ามัน น้ำมันน้ำมันวนครับน้ำมันหมุนก็เลยไม่แน่ใจว่าปลากินหรือว่าน้ำมันซัดครับ ก็เลยกินลึกทุกตัวเลยครับโอ้ มาเลยครับปลาหมอสองตัวครับปลาที่ตามหาครับชอบครับ ตัวเล็กตัวโตได้หมดครับ เพราะว่าปลาหมอหากินอร่อยกว่าปลาพวกหลายๆอย่าง โดนอีกแล้วครับ นี่ปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียนครับไซส์สวยๆอยู่เก็บ ครับผม ก็จากหมายสามนั่งตกอยู่แป๊บเดียว ก็มีปลาสามสี่ตัวนะครับ แล้วก็ มีเด็กน้อยมาเล่นน้ำนะครับ ก็เลยก็เลย เก็บของช่วงเก็บของก็มาเลยครับเนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ช่วงเก็บของเสร็จก็มาเลยฝน อย่างที่เห็นครับ เก็บของเสร็จก็ฝนก็มา ก็ไม่รู้จะไงแล้วครับ ก็คงต้อง กลับบ้านแล้วครับ ตาม ตามหายอะไรนะเขาเรียกว่าตามฐานะเดิมกลับบ้าน ก็หลังจากที่เนี่ยครับ ตกฝนตก ก็ตก โอเค เอ้หนูล็อกกลับทางไหน โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ก็ขอ ลาแค่นี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดติดตามนะ